โอ้จะร้องทำไมอะลูกไปทักน้องก็ดีๆกะ ไปดมก้นเขาอยู่นั่นแหละ น้องก็ตกใจหมดนะเนี่ย เอาตัวเอง <laughs> อย่าไกลคิงคองออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาเร็ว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  มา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 ออกมาก่อนอุ้ยตัวเองยักษ์ยักษ์เกิน มา <laughs> เดี๋ยวก่อนดิลูก เอากลับบ้านไปก่อนเลยกลับบ้านไปก่อนไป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 อยู่บ้านเองนะ เอาปิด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  เอาพอเป็นพิธีพอเป็นพิธี เดี๋ยวปี๊ดละปี๊ดละ <laughs> พอดมดมกันก่อนดมดมกันก่อน ยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง น้องยังตื่นเต้นอยู่เลยเนาะ แหมเดี๋ยวรอสักครู่เนาะให้คุ้นๆกันก่อนเนาะ กินไปก่อนกินไปก่อน